จังหวะดีมากครับนึกว่าฟ้าจะไม่เปิดอีกแล้วเนี่ยฟ้าเปิดอีกแล้ว เปิดพาสนะครับ
ก่อนออกเดินทางกันครับ ฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงครับ กิจกรรม Honda Riding Passion 2024 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถรุ้นนะครับไปเที่ยวฟรีได้ในทริปนี้ครับ โดยรายละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่ใน description ด้านล่างนะครับ และสำหรับลูกค้านะครับที่อยากจ่ายค่าแพ็กเกจไปเที่ยวด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ใน description ด้านล่างนะครับ ก็กดลิงก์ไปดูได้เลยนะ โดยการเดินทางที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ครับจะแบ่งทั้งหมดเป็น 2 ทริปด้วยกันเนาะ ทั้ง 2 ทริปก็จะมีเส้นทางการเดินทางที่แตกต่างกัน โดยทริปจะเริ่มเดินทางในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
เบ็ดเสร็จเฉลี่ยเนี่ยนะ บัลละ250 250เมเมื่อวาน230นะครับตอนนี้เดินทางกันต่อเฮ้ยอัตราสิ้นเปลือง ดูดิขี่มาทั้งทริป 18.6 กิโลลิตรนะทั้งที่ไม่ได้เบาเลยนะขี่เร็วด้วยนะ ใช้ได้ใช้ได้ไป เดี๋ยวเตรียมเก็บของครับเดินทางกันต่อ จาก Rooiberg Lodge นะครับที่ Rooiberg กลางวันวันนี้ครับเราจะไปที่ Cango Cave นะครับเป็นถ้ำที่อยู่ในหุบเขาแถว Swartberg ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น Mountain Pass นะครับแล้วเราก็จะไปแวะนะคิดว่า Cango Cave เนี่ยเราจะขี่ขึ้น Mountain Pass ไปแล้วก็ ไปแวะที่ Cango Cave หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปนอนในเมือง Swartberg นะครับ ก็จะจบวันที่ 4 ครึ่งทางแล้ว ก็จะเริ่มเป็นขาที่เราจะตีกลับนะฮะกลับเข้าไปวันสุดท้ายก็ไปจบที่ cape town โรงแรมเดิมที่อยู่ริม หน้าอ่าวนะครับ So let's see ว่าวันนี้จะเจออะไรสนุกสนุก wildlife อะไรเจ๋งๆอีกหรือเปล่าเนาะ ขี่ในหุบเขาออฟโรดอีกแล้วแต่วันนี้ Rooiberg Pass นะครับจะเป็น pass Mountain Pass แบบออฟโรดนะระยะทางไม่ไกลมากแต่ว่าชันนะครับแล้วก็เป็น เครกเนี่ยที่เป็นไกด์ของเราจะบอกว่ามันจะค่อนข้างเป็น technical pass ก็คือใช้เทคนิคในการขี่จะขี่เร็วๆรูดๆเนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องตั้งใจมีสมาธินิดหนึ่งนะฮะ ที่ South Africa เนี่ยผมขี่มา 2-3 วันนะช่วงไหนที่ผ่านตรงที่มีต้นไม้อยู่สักต้นหนึ่งอ่ะ มันจะแบบ มีกลิ่นเหมือนใครดูดกัญชาเว้ย แม่งเป็นแบบกลิ่นแบบเขียวปัดเลยอ่ะเหมือนคนดูดกัญชาเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้กลิ่นเนี่ยตอนนี้ก็ได้กลิ่นไม่คือต้นอะไรวะ ต้นเขียวอ่ะเขาบอกว่าถ้ามันชันแล้วมันเป็นแบบซิกแซกขึ้นเขา pass อย่างเงี้ยเป็นออฟโรดอ่ะอยากจะลองบินโดรนดูว่าจะสวยหรือเปล่าไปตรงนี้ ทำรอบนิดหนึ่งครับทำเวลาโอ้โหทาง ประเทศไทยมันก็มีประมาณนี้เยอะนะแต่ว่าที่แบบอยู่ในหุบในเขาเงี้ยก็ต้องไปแบบไกลๆกันสักนิดหนึ่งเนาะก็ต้องแบบมีเจ้าทงเจ้าถิ่น พาเข้ากันสักนิดหนึ่งทางสวยครับอากาศดีวันนี้ตอนนี้20องศาไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดดแบบนี้ขี่โอเคนะไม่ร้อนนะครับอากาศเย็น แต่ถ้ามีแดดแบบเมื่อวานนี้ก็จะร้อนสักนิดหนึ่งเราจะไปขึ้นทางดำไป Cango Cave กันนะครับที่อยู่ Swartberg Pass นะ South Africa Passion Honda Big Bike Riding Passion ปีนี้มีอีกนะปีนี้มีขี่ไปจีนนะครับ เสียวผมกลัวความสูง <laughs> ชิดซ้ายนิดนึงนะทุกคนขวามันแบบชันจัดเห็นเหรอ มือเหงื่อออกเลย โหข้างล่างสวยมากนะฮะ พี่เก่งบอกถ้าเจอเลี้ยวไม่ชัวร์ก็จอดเดี๋ยวก่อนผมจะชัวร์ยังไงว่าผมไม่รู้ทางไม่เคยมา ไม่ใช่คนแถวนี้ เดี๋ยวผมหาที่จอดครับอยากได้ตรงเมื่อกี้นะมันเป็น curve สันเขาสวยดี
Rooiberg Pass ครับถือเป็นอีกหนึ่ง Mountain Pass ชื่อดังของ South Africa ในช่วงตอนล่างเลยนะครับถนนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยหินลอยทางลูกรังเป็นหลักนะครับและบางช่วงบางตอนเนี่ยก็จะมีหลุมดักมีหลุมล้อออฟโรดเนี่ยเป็นช่วงๆเลยขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยไม่ได้เหมือนช่วงวันก่อนหน้านี้เลยนะครับเพราะเป็นทางเขาทางโค้งถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ซึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุบนเขานี้แล้วก็บอกเลยว่าน่าจะศพไม่สวยแน่นอนครับและถ้ามาคนเดียวคงไม่มีใครผ่านมาเห็นเป็นเวลานานแน่นอน
เกือบหลับแต่กลับมาได้ โอ้ยเหนื่อย ลูดยาวๆเหนื่อยมาก traction ตัดต่อเนื่องโอ้ย หินลอยหมดเลย ขึ้นไปข้างบนแล้วน่าจะบินโดรนสวยนะแต่ชุดไกลๆจะกลุ่มหลังแล้วก็ บินโดรนดีกว่า ภูเขาลูกใหญ่ๆที่อยู่หลังเมฆตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะลงมาจากตรงนี้เราก็จะขี่ทาง tarmac หรือว่าทางดำทางลาดยางมะตอยไปนะครับตรงนั้นเนี่ยถ้าวันที่อากาศดีจะเห็นชัดมากนะแต่ว่าวันนี้เมฆลงนะครับตรงนั้นจะเป็น Swartberg Pass นะครับ เราจะผ่าน Swartberg Pass ไป Cango Cave นะครับด้านบนซึ่งเขาบอกว่าวิวจะสวยมากๆแต่ cloudy แบบนี้อาจจะไม่เห็นวิวอะไรกันสักเท่าไหร่น่าเสียดายเนาะ มีเมื่อวานที่แดดออกได้ Frank Mountain ไปก็สวยนะใครยังไม่ดูตามไปดูได้นะ วิวทุกวันสวยทุกวันมีวิวอลังการทุกวันนะครับวันนี้วันที่ 4 ของการเดินทางแล้วสำหรับ South Africa Passion ของ Honda Big Bike ด้วยความที่บางทีเราไปดักบินโดรนด้านหน้าเนาะเราก็จะต้องแบบ เร็วนิดนึงเงี้ยไม่ค่อยได้ดูวิวเท่าไหร่พอได้ช็อตบ้างแล้วก็ขี่ช้าๆดูวิวแล้ว ไปครับเดี๋ยวตรงนี้ครับเราลงไปอีกประมาณ7กิโลเมตรนะก็จะลงไปถึงปากทางออกของรอยพาสในฝั่งนี้แล้วถ้าเกิดเราไม่ข้ามรอยพาส เราจะต้องขี่ย้อนออกไปเนาะแล้วก็ไปใช้ทางที่เป็นทาง gravel ก็จะเป็นระยะทางประมาณ 40-50 โลเลย ตรงนี้ก็ถือว่าตัดไปได้เยอะนะครับอ่ะ เดี๋ยวไหลลงไปก่อนนะครับไปหาจุดเผื่อมีจุดสวยๆที่จะ ได้ชมวิวกันอีกโอ้โหทางหินลอยลูกใหญ่ วิวก็สวยถนนก็ต้องดูโอ้ยเนาะ อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะเขาบอกว่าทางจะค่อนข้างน่ากลัวเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยครับตอนขาลงจากรอยพาส คือจะเป็นโค้งชันๆลงเขากว้างๆนะ
ด้วยระยะทาง 14 กิโลเมตรบน Rooiberg Pass นะครับ แต่ขับกันเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงเหมือนกันนะ เพราะว่าบรรยากาศรอบข้างเนี่ยคือสวยมากๆครับ Rooiberg Pass เนี่ยเป็นเส้นทางนะครับที่ตัดนะระหว่างหมู่บ้านแวนเวิร์กสดรอปครับมาที่คาริสดรอปโดยผ่านเทือกเขาที่เรียกว่า Rooiberg ครับ ความสูงของภูเขาเนี่ยก็ประมาณ 509 เมตรนะครับเหนือระดับน้ำทะเลทำให้บรรยากาศด้านบนเนี่ยคือสวยมากๆนะครับแต่ขับด้วยความเร็วไม่ได้เลยนะ เพราะว่าแทบจะเป็นทาง single lane เลยครับรถสวนกัน 2 คันยังลำบากเลยครับแต่พอขี่ขึ้นไต่ยอดเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเวลาเรามองกลับมาเนี่ยเราจะเห็นวิวทิวเขาด้านหลังที่บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับถนนเส้นนี้ครับ Rooiberg Pass เนี่ยถูกตัดตั้งแต่ช่วงปี 1928 นะครับเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านหนึ่งนะครับข้ามภูเขามาอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อความสะดวกสบายในการคมนาคมขนส่งในยุคนั้นแต่ถามว่ายุคนี้สะดวกขึ้นไหมดีกว่าอ้อมเขาเป็น 10 เป็น100กิโลเมตรนะเหลือแค่14กิโลเมตรเท่านั้นเองและบรรยากาศด้านบนนี้ก็คือสวยมากๆครับ
ทุกคนเรากำลังขึ้นสวัสดเบิร์กและนั่นคือ มาร์ตี้ <laughs> ไม่ใช่มาร์ตี้มาลาย merman ยีราฟนะฮะ นี่เขาวิ่งเข้าไปลึกนะทีแรกอยู่ใกล้มากๆมาเป็นครอบครัวเลย4ตัว อีกตัวหายไปไหนนะ โอ้โชคดีจัง โอ้แล้ววิวข้างหลังคือ โคตรสวย ซาฟารีเวิลด์หรือเปล่าครับเนี่ย ฮอนด้าพามาเจอ สัตว์ใหม่ๆทุกวันเลยครับเนี่ย ไปเดี๋ยวต้องไปต่อครับเดี๋ยวขึ้นสวัสดเวิร์ก feel มันดีกว่าแบบไปเจอสวนสัตว์ สวยจังสภาพมันสมบูรณ์มากเลยเห็นไหมไม่เอาลิ้นลูดต้นหนามหมดอะ เลียหมดไม่สนต้นไหน พาแวะชมสิ่งที่น่าสนใจกันนะครับอาจจะ พาเที่ยวนะ ทุกปั๊มจะต้องมีหนึ่งคนขาว นะ ใช้ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำแยกสำหรับ staff ซะด้วย อ g r e ซูเปอร์ ตอนนี้งงมากว่า GoPro ตอนกดถ่ายแม่งเป็นกดตัด <laughs> ไปดูไปถ่ายตอนไหน ไม่รู้มีฟุตอะไรไปบ้างเนี้โอเค we break นิดนึงครับ เหนื่อยมาก ขี่ไล่บน Rooi Pass คือเหนื่อยมาก แซงสองรอบสามรอบไปบินโดรนเนี่ย เหนื่อยมาก เขาเทค 62 หลังจากลงจาก Rooi Pass มานะครับ ก็จะเป็น Western Cape นะ แหลมทางตอนตะวันตกนะครับ เป็นถนน tourist spot เหมือนกัน แล้วน่าจะมีจุดท่องเที่ยวหลาย ๆ จุดนะครับ บนนู้นที่มืด ๆ มองอยู่บนนู้นนะครับ Swartberg Pass ที่เรา จะขี่ไปกันเที่ยงนี้เนาะไปเที่ยว Cango Cave กันน่าจะประมาณบ่าย 2นะ เห็นเขาว่า เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ขี่กันต่อตอนนี้ก็ประมาณ 40-50 โลแล้วสำหรับทริปในวันนี้ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเขาจะให้ขี่ทางดำยาวๆนะครับ แต่ Riding Passion ไม่เคยง่ายครับ เรากลับเข้าสู่เส้นทางออฟโรดอีกครั้งครับ แต่ก็ไม่ใช่ทางเขา Mountain Pass เป็นทางถนนสายรองครับ ที่จะพาเรามุ่งหน้าไปอย่างแยกใหญ่ที่จะไป Swartberg Pass และไป Cango Cave จุดหมายปลายทางในเที่ยงวันนี้ครับ วิวบรรยากาศด้านหลังเนี่ยโอ้โหเหมือนวอลเปเปอร์ของ Windows XP สมัยก่อนเลย สวยมากๆครับ แล้วอากาศช่วงนั้นเนี่ยคือเย็นมากๆ มีเมฆปกคลุมตลอดเวลาเลยครับ
Cango Cave Swartberg Pass เลี้ยวซ้าย Cango Cave เลี้ยวขวา ไป หน้าเบาเลี้ยวไวเนาะ balance มันดีนะยิ่งถ้าเป็นยางเรียบจะยิ่งนิ่มเลย แต่นี่มันเป็นยางออฟโรดนะครับก็จะแข็งๆหน่อยตึงตังตึงตังเติมยางมาตึงๆ
เดินทางต่อกันอีกไม่ไกลครับ เราก็มาถึง Cango Cave จุดหมายปลายทางของเที่ยงวันนี้แล้ว เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันครับ
เมื่อเช้าตอนเราอยู่บน Rooiberg เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆที่ไม่มีแดดนะครับ เพราะว่าถ้าบน Rooiberg มีแดดเนี่ยก็จะร้อนมากๆกลายเป็นว่าตอนครึ่งเช้าเนี่ย cloudy เลย เมฆหมอกขี่บน Rooiberg อากาศเย็นมากๆนะครับ แต่ตอนนี้เรามาถึง Cango Cave แล้ว เดี๋ยวตอนนี้กินข้าวกันก่อนแล้วก็จะย้อนไปนะครับกลับไปขึ้น Swartberg Pass ใน Cango Cave จริงๆก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็จะมีคนแวะเยอะมากแล้วก็ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนเลย ขออนุญาตเข้าร่มก่อน Cango Cave นะครับตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวที่ก็ เหมือนเป็นถ้ำที่อยู่ในภูเขาหินนั่นแหละ ลักษณะคล้ายกับบ้านเราแต่ว่าสเกลจะใหญ่มากนะครับ และเป็นที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนเนี่ยที่ก่อนจะแวะขึ้น Swartberg Pass เนี่ยต้องมาแวะกันก่อนนะครับ Swartberg Pass ทางจะสวยมากแล้วก็เขาบอกว่าจะมีจุดที่เห็นเป็นแบบโค้งงูลงไปเลยบน Mountain Pass นะครับ Swartberg Pass เราข้ามไปแล้วก็จะไปนอนที่ Swartberg นะฮะ ทางวันนี้เป็นไง โหดนะ วันนี้เกือบวูบไป2รอบ ตั้งแต่ ดูยีราฟเมื่อกี้นะฮะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ แต้มบุญจะหมดแล้วหรือยังไม่รู้ใช้คุ้มเหลือเกินในวันเดียว แต่รถดีครับ รถดีแล้วก็โทษทีขี่เก่งด้วยนะ ก็เลยรอดมาได้ฮะ
มา
ไม่งั้นนะ ผมบอกเลยนะ คว่ำตั้งแต่รอยเบิกแล้ว <laughs> รถขวางแล้ว
คุณใช้แต้มบุญหมดหรือยัง
ดีนะช่วงนี้เข้าวัดบ่อย
โอเคเพราะยังเหลือให้คุณใช้แต้มบุญอีกเซตหนึ่ง
ออฟโรดวันนี้เหรอ
ใช่
จริงๆวันนี้ครับไอ้3วันสุดท้ายเนี่ยก็มีออฟโรดแค่วันนี้แล้วปะ
ใช่
อีก2วันไม่มีแล้วเป็น tarmac เป็น
ไม่มีแล้ว
on-road แล้ว
แต่
ว้าไม่หนุกเลย
ถ้าอยากลงก็พาไปได้
อย่าเลยเดี๋ยวกินข้าวครับแล้วเดี๋ยวเราไป Swartberg Pass กันข้างบนน่าจะสวยมาก
เดี๋ยวไปดูถ้ำไปดูถ้ำ
ถ้าฟ้าเปิดแบบนี้น่าจะสวยเลยนะบน Swartberg Pass แล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยว Cango Cave กันครับ ใน Day 4 ของ South Africa Passion ขยายฟึบอย่างที่บอกครับว่า Cango Cave เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะมันก็คือการเข้าไปเนี่ยแหละในถ้ำที่เขาสำรวจไว้แล้ว 90 นาที นะโอ้โห ทางโหดมากนะ Devil Chimney Letterbox ผมเข้าไปจนสุด 90 นาที แต่ถ้า ทัวร์สวยๆ 60 นาที แต่เราไม่แน่ใจเลยว่าจะได้มีโอกาสหรือเปล่านะฮะ เพราะเราต้องรีบเดินทางด้วย โคตรใหญ่เลยอะ่ะ นี่คือโถงแรกนะครับของใน Cango Cave นะ ใหญ่มากแบบจัดคอนเสิร์ตได้เลยอะ่ะ อากาศดีมากนะฮะ ไม่เหม็นอากาศเย็นชิลเลย ในการเข้ามาสำรวจนะครับ เขาโรยตัวมาจากช่องทางนู้นนะ ก่อนที่จะมีบันไดนะ แต่เขาจะจำลองให้ดูนะครับว่าพอปิดไฟเนี่ยแล้วมีสว่างแค่นั้นนะ มันน่ากลัวแค่ไหน เฮ้ มืดตื้อๆนะฮะมืดตื้อๆแล้วก็เปิดไฟสว่างมากกว่าเดิมครับ เพื่อให้ดูนะครับบรรยากาศทั้งหมดในห้องโถงครับ ต้องบอกว่าในนี้มันคือภูเขาหินที่เป็น limestone หรือว่าหินปูนใช่ไหมมันก็จะมีหินงอกหินย้อยเหมือนกับในบ้านเราแหละ แต่ที่เจ๋งคือที่เนี่ยครับเขา lighting ดีมาก นี่คือหินย้อยใช่ไหมก็คือเวลาฝนตกซึมลงมาเนี่ยเขาก็จะมี แร่ธาตุไหลลงมาด้วยเนาะก็คลอไรด์ลงมาให้เป็น หินย้อย อันนี้ประมาณ 750,000 ปีนะครับ มี Giant Organ อยู่บริเวณนู้นประมาณ 800,000 ปี แล้วก็ Needle of Cleopatra นะครับที่เป็นหินงอกขึ้นมาแบบนั้น สูงมากนะ อธิบายกันแบบข้อมูลคร่าวๆจากไกด์นะครับ ที่เนี่ยถูกค้นพบในปี 1780 แล้วก็ช่วงยุคล่าอาณานิคม คนที่ค้นพบเนี่ยก็จะเป็น farmer หรือว่าชาวสวนชาวดัชนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้แล้วก็เข้ามาโรยตัวเข้ามาจากช่องด้านหลังเนี่ยที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ย โรยตัวเข้ามานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงปี 1945 โถงเนี่ยครับเคยถูกใช้จัดคอนเสิร์ตจนมาถึงช่วงแบบปี 95อย่างเงี้ย government ก็เริ่มเข้ามาควบคุมแล้วว่าเฮ้ยเสียงดังคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเริ่มมีการทำลายทรัพย์สินทำลายหินนะครับ แล้วก็มีเสียชีวิตมีหลงเข้าไปลึกขึ้นอะไรเงี้ยจนเกิดอันตรายทำให้รัฐต้องออกกฎหมายนะครับ ควบคุมบริเวณนี้แล้วก็ ไม่ให้มีคอนเสิร์ตในฮอลล์นี้อีกต่อไป นี่คือโถงที่สวยที่สุดนะครับ ใน route ทั้งหมดที่เราเดินเข้ามาดูสิความอลังการ
Big happy family into two smaller ones.
ว้าว
All right.
มีคิงคองด้วย มีหินเรียงด้วย โคตรเจ๋งอย่างกับแบบงาน art ที่ใครมาสร้างไว้ หินงอกหินย้อยมีหมดนะครับ แต่ว่าไฮไลท์เด่นๆของที่นี่เลย คือมี 2 อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหอเอนปิซ่าเนาะ มันคือหินงอกนะครับที่งอกหยดลงมาแล้วงอกขึ้นไป ไปชนกับหินย้อยข้างบน รวมกันเป็นหนึ่งคอลัมน์แบบนี้ รวมกันเป็นแถวแบบนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าความเจ๋งก็คืองอกย้อยลงมาเนี่ย เหมือนขาคนเห็นปะ sideway สองข้างขึ้นไปปุ๊บเหมือนครึ่งตัวคน นี่คืออีก 2 รูปแบบของหินงอกหินย้อยที่อยู่ในถ้ำ Cango Cave นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยทุกคนดูดิ อันนี้เหมือน Stonehenge เลยนะครับ ข้างในมีเหมือนแบบลิงคิงคองนะ ที่มันเหมือนแบบงาน art เจ๋งๆเลยอะอลังการกว่าบ้านเราเยอะมาก ผมว่าด้วย sizing ของ cave นะครับ รวมถึงการจัด lighting ของเขาอะเจ๋งมากๆ ดูดิ เหมือนแบบ decoration งาน art เห็นไหมก็เรียงหินขึ้นไป มีอันนี้ มีอันด้านในนะครับ มีคิงคองอะไรเงี้ย เจ๋งมาก และจากทั้งหมด 5 โถงนะครับ นี่คือโถงที่เขาบอกว่าสวยงามและอลังการที่สุดซึ่ง พิสูจน์ด้วยตาตัวเองแล้วกัน จริงว่าฝั่งนี้คือ Good Side นะครับ
That we call the Holy Bible.
Holy Bible อ๋อมีปีกเห็นไหมเหมือนปีกเทพธิดา
Or maybe you see
นี่คือที่มานะครับ ของ Good and
and then down
Evil เจ๋งมากเลยอ่ะ
there you see the baptism font, bottom.
story แบบ โคตรดี
Even from the back part you can see. Check it out.
โอ้
Due to the crystal, eh?
ถ้าจะต้องพาเที่ยวทุกจุดใน Cango Cave เนี่ยน่าจะต้องกินเวลาคลิปเป็นชั่วโมงแน่ครับ อย่างหนึ่งที่เคนชอบคือไกด์นำเที่ยวนะครับเขามีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์นะครับเรื่องภูมิศาสตร์ต่างๆ ที่ดีมากๆครับและการจัดแสดงนะครับในจุดต่างๆของ Cango Cave เนี่ยทำได้ดีมากๆครับจนรู้สึกว่าประเทศไทยเราก็มีสวยๆแบบนี้ ร้านของฝากของที่ระลึกที่เตรียมไว้ก็น่ารักมากๆ แต่เวลาเรามีน้อยครับต้องรีบเดินทางกันต่อที่ฟ้าจะมืดครับ
ครับเรากำลังจะขึ้น Swartberg Pass เรียกว่าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของ Swartberg Pass นะครับ ซึ่งบนเนี้ยเขาบอกว่าเป็นจุดที่สวยมากๆ แล้วก็เป็นหนึ่งใน Mountain Pass ที่สวยมากๆใน route ของตัว South Africa นะครับ ที่เป็นช่วงตอนล่างนะ อลังการนะครับ โค้งเขาสวยก็คือชัน แล้วก็แคบจนแบบห้ามรถใหญ่ขึ้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมที่ Swartberg Pass จะงดงามขนาดไหน พี่การ Honda Big Bike แล้วก็พี่เก่ง Moto Event เนี่ยบอกเลยว่ามา survey สวยมากสวยที่สุด มันสวยทุกวันเลยอะวันนี้คือสวยที่สุดเลยเหรอไปเดี๋ยวเราไปดูไปพิสูจน์กันครับ
เหมือนไกด์จะหลอกให้เราตายใจนะครับ ขี่มาตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าทางขึ้น Swartberg Pass จะเป็นทาง on-road ครับ tarmac ยางมะตอยเรียบๆ ขี่ง่ายๆนะครับ เพื่อทำเวลาในการเดินทางให้ไปถึงที่พักคืนนี้ได้อย่างรวดเร็วครับ แต่หลังจากขี่มาได้แป๊บเดียวก็เลยรู้ว่าอ้าวโดนเชือดอีกซะแล้ว
ออฟโรดอีกแล้วไหนบอกไม่มีออฟโรดแล้วไงฮะหลอกกันนี่ โอ้กลางซิ่งแบบมันเมคเลสเลย ก็ลอย pass มา Swartberg เนี่ย นะเป็นออฟโรดกรุบๆเนาะให้ได้ชมกันด้วยนะว่าขี่สมรรถนะ ในคันนี้จริงๆเป็นยังไงการทำงาน DCT เป็นยังไงเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีขายในไทยด้วยอย่าลืมไปติดตามใน Gear Up ของเรานะครับขอบคุณทุกการ Subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆช่วงนี้แพลตฟอร์มรังแก creator มากเลย นะมา ผมกลัวความสูงขี่ไม่ได้เลยเนี่ยเลยค่อยๆไปแล้วกัน สวยมากสูงมากนะฮะคือมือเท้าเปียกหมดแล้วตอนนี้คือเกร็งโดยอัตโนมัติเลย แต่ก็ต้องรีบหวดขึ้นไปหัวแถวนะ อย่างน้อยไปทันบางก้อนก็ยังดีนะครับ เขาบอกว่ามันมีจุดชมวิวกับมุมสวยๆอยู่โอ้สวยสวยสวย นี่คือ Swartberg นะครับภูเขาเนี่ยเห็นไหม เราวิ่งอยู่ด้านบนแล้วนะครับข้างบนนั้นคือยอดเขาที่เหมือนจะมีหมอกปกคลุมทั้งวันเลย
ทุกคนครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่บน Swartberg Pass ขึ้นมามีแต่หมอกดูสิ แล้วดูหมอกเขาไหล ผ่านสันเขาไปเลยนะครับเหมือนใครเปิดไดไอซ์ เจ๋งมากเลยอ่ะคือตรงเราเนี่ยไม่มีหมอกเลยนะดีมากเลยฟ้าไม่ขึ้นเหมือนใครเปิดไดไอซ์เป่าขึ้นมาบนยอดเขาอะครับดูดิ เจ๋งนะในไทยไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็ เป่าขึ้นมาเรื่อยๆเลย สวยมาก อีกไกลเลยครับ Swartberg Pass 20 กว่าโล
เข้าเลนก่อนเดี๋ยวเจอรถสวนนะครับเพราะว่ามองไม่เห็นข้างหน้าเลยคงไม่เห็นผมขี่เร็วๆแล้วนะวันนี้เพราะว่ากล้ามเนื้อล้าไปหมดแล้ว จะเรียกว่ากล้ามเนื้อเลยมีหรือเปล่าไม่รู้ เรียกว่าสิ่งที่หุ้มกระดูกอยู่ <laughs> ล้าไปหมดแล้วนะครับ สวยมากทุกคน สวยมากจริงๆนะ <laughs> เจ๋งอ่ะ ได้ท็อปครับจุดสูงสุดของ Swartberg Pass อยู่ระดับน้ำทะเล 1,500 สวยมากไม่เห็นอะไรเลย
ได้ท็อปครับ จุดสูงสุดของ Swartberg Pass ที่ว่ากันว่าสูงถึง 1,532 เมตรเลยทีเดียวครับ จากจุดนี้เราจะไหลลงไปกันต่อครับ
ข้าม Swartberg Pass มามีแดดเฉยๆแล้วก็เป็นไดไอซ์นะครับที่ลอยข้ามมา ดูดิดูก้อนนั้นดิ ข้างบนน่ะ มันคือโคตรมหาเมฆเลยนะ แล้วนี่คือแบบไดไอซ์นะครับที่เป่าลงมาในทุ่งหญ้าด้านเรียกว่าด้านล่างได้ไหมเนี่ยก็ยังสูงอยู่ดีฮะ
พอฟ้าเปิดครับเราก็เลยได้เห็นวิวอลังการอลังการแบบนี้บน Swartberg Pass ครับ Swartberg Pass ครับถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Black Mountain หรือว่าภูเขาดำนั่นเองครับเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แบบกึ่งทะเลทรายนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยราวๆ 1,500 เมตรครับตลอดทั้งเส้นทางเนี่ยประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรครับแต่เส้นทางถือว่าขี่ยากพอสมควรเลย
5 โมงแล้ว
จังหวะดีมากครับนึกว่าฟ้าจะไม่เปิดอีกแล้วเนี่ย ฟ้าเปิดอีกรอบนึง ทุกคนเลยตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับเพราะว่าทีแรกมันมืดกระหมึกขมัวเลย แต่ตอนนี้ก็ลมเปลี่ยนนะครับ พัดให้ก้อนตรงเนี้ยมันลอยสูงขึ้นไป พอลอยสูงขึ้นไป ฟ้าเลยเปิดให้เห็นแบบน้ำตกนี่น้ำตกหมอกข้างหลัง บนสวัสดเบิกขึ้นมาทางโหดเหนื่อย คุ้มแล้วครับ เห็นวิวนี้ สวยจัง
ภูเขาสวอเบิร์กครับหรือเส้นทางสวอเบิร์กพาสเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่คนที่มาท่องเที่ยวใน South Africa ไม่ควรพลาดเลยครับด้วยประวัติศาสตร์นะครับด้วยความยิ่งใหญ่ของพื้นที่ของภูเขาแห่งนี้ครับทำให้เกิดภูมิอากาศและภูมิประเทศที่หลากหลาย ซึ่งในจังหวะที่เราเดินทางมาเนี่ยถือว่าจังหวะดีมากๆครับตอนแรกเนี่ยเมฆปิดทึบไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นครับแต่ทันทีที่ฟ้าเปิดครับเราก็ได้วิวแบบภูเขาอวาลอนส์ครับเหมือนหิมะถล่มไหลลงมาต่อหน้าต่อตาเราแบบนี้เลยแต่เป็นก้อนเมฆครับที่ให้ไอเย็นแล้วก็ลมปะทะที่สดชื่นมากๆครับเป็นรางวัลให้กับนักเดินทางไกลในช่วงเวลา 5-6 โมงเย็นแบบนี้แล้วนะครับ ต่อจากนี้ครับเราจะเดินทางลงครับไปอย่างเมืองที่เรียกว่า Prince Albert ครับซึ่งเป็นปลายทางของ Swartberg Pass ในวันนี้ครับเพื่อพักผ่อนกันในช่วงเย็นก่อนจะออกเดินทางต่อในวันถัดไป แต่รางวัลของนักเดินทางยังไม่หมดแค่นี้ครับช่วงขาที่เราเดินทางลงจาก Swartberg Pass เรายังมีม่านลุงนะครับที่น่าจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตของเคนที่ได้เห็นลุงเรียงต่อหน้าเนี่ยมากถึง 4 5 6 สายลุงด้วยกันครับ
หินมันม้วนอย่างนั้นได้ไงอ่ะ ตอนนี้ครับเราลงจาก Swartberg Pass แล้วนะครับต้อง หวดไล่ขบวนไปอีกนะเมื่อกี้อยู่ที่สูงแล้ว มัน กลัวความสูงอ่ะร่างกายมันไม่ไปตามที่คิดเลย ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วนะครับหูยังกับอยู่ในแกรนด์แคนยอนนะ วิวก็อยากดู ถนนรถก็ต้องขี่โอ้ย โคตรยิ่งใหญ่ โอ้โหแกรนด์แคนยอน นี่เหรอที่พี่เก่งว่าหินกระดาษเป็นแผ่นๆเรียงๆขึ้นมา สายลุง หินก็จะมาม้วนพับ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 ขึ้นมาด้วย นี่เป็นวันที่ขี่เหนื่อยที่สุด นานที่สุด ของทริปเลย นะฮะ
และแม้จะเป็นวันที่เหนื่อยและนานมากที่สุดของทริปนะครับ แต่เคนก็เชื่อว่าวันนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนในทริปนี้จะต้องจดจำไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอนครับ ทั้งเส้นทางที่เราขับขี่กันตั้งแต่เช้านะครับ ทั้งบรรยากาศทั้งวิวครับ ขนาดไกด์นำทางของเรายังบอกเลยว่า โอกาสที่เราจะได้เจอบรรยากาศดีๆแบบนี้บน Swartberg Pass แบบที่แดดไม่ร้อนนะครับ ไม่ไหม้เกรียมเนี่ย มีแต่ไอเย็นๆและเมฆหมอกบนหุบเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะได้เจอกันง่ายๆเลยครับ
แวะจอดหน่อยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Prince Albert นะครับ เห็นเมฆอันนู้นไกลๆไหมไหนวะนี่ ภูเขาที่มีเมฆลอยอยู่ข้างบนไกลๆนะครับตรงนู้นน่ะก็คือ Swartberg Pass ที่เรา เพิ่งขี่ขึ้นไปแล้วก็ขี่กลับลงมานะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ขี่โหดมากๆเลย โหดยังไงออฟโรดหนาแน่นมากๆ และเป็นออฟโรดที่ไม่ใช่ gravel road เหมือน2วันที่ผ่านมา2วันที่ผ่านมาเรา gravel road เราซัดชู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 เร็วๆไปเร็วๆได้ใช่ไหมครับไม่ใช้ร่างกายไม่ใช้กล้ามเนื้อเยอะแต่วันนี้เป็นออฟโรดที่แบบ ใช้ร่างกายใช้กล้ามเนื้อในการ control รถเยอะมากๆลมแรงมากๆ แล้วก็ทางออฟโรดถือว่า ดุดันใช้ได้เลยสำหรับผมเพราะมันสูงนะครับ แล้วผมเป็นคนกลัวความสูงก็จะตัวเปียกเกร็งไปหมด ร่างกายไม่เป็นไปตามที่เท่าไหร่ นี่นะครับ ด้านบนเราขี่ลงมาตรงนี้ที่ Prince Albert ครับเราไปนอนโรงแรม ในเมืองเล็กๆกัน แล้วก็พรุ่งนี้จะเดินทางต่อนะครับ เป็นขากลับอย่างเป็นทางการและหลังจากนี้ไปก็จะไม่ค่อยมีsuper view อะไรแบบนี้แล้วนะ วันนี้วันเดียวแค่ Swartberg Pass เนี่ยต้องบอกว่าจัดแบบ จัดใหญ่จัดหนักจัดโอ้โหแต่ละจุดคือแบบ สุดมากๆ สุดจริง ๆ นะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับโรงแรมที่พักในวันที่ 4 กันมาถึงตรงนี้แล้ว like Subscribe แชร์ให้เคนด้วยนะครับ แล้ว เดินทางกันต่อ แก๊งเรามาแล้ว
ร้าวแน่เลย
แพะลายวัวนม
อ๋อ เหมือนจะร้าวนะครับ แต่จริงๆเป็นมาตั้งแต่กรุงเทพแล้วแหละ แต่พอมา ตรงนี้แล้วมันใช้ ร่างกายสุดนะ ดึงเข้าดึงออกเจ็บมันเลยแบบเจ็บ
ระวังเฮ้ยเป็นที่แลนด์โรเวอร์นะข้างหลัง
เออว่ะ ถ่ายละไม่ได้ถืออะไรที่ไว้ No space for you Oleg หนึ่งสอง No space for you. Too late.
ที่พักน่ารักจัง เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งมองหน้าเลยนะ มีอ่างอาบน้ำด้วย
โอ้โห ไฟเปิดตรงไหนวะเนี่ย
นี่นี่นี่ เชีย The best hotel ในทริปนี้